เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
19 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
เกาะติดไทยสู้โควิด -19 อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเว้นระยะห่างทางสังคม
มติครม.แต่งตั้งพันตำรวจโทกรวัชร์ขึ้นดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ วันนี้มติครม.แต่งตั้งพันตำรวจโทกรวัชร์ ปานประภากรผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรมขึ้นดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI สำหรับประวัติพันตำรวจโทกรวัชร์เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจ 36 รุ่นเดียวกับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชีวิตราชการตำรวจเป็นสารวัตรสอบสวนสภ.ปากท่อจังหวัดราชบุรีทำงานด้านสืบสวนสอบสวนจนถึงปี 2545 ในตำแหน่งรองผู้กำกับการ 4 กองบังคับการกองปราบปราม ต่อมาปี 2547 ย้ายมากรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ตำแหน่งพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ 7 สำนักคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศ ปี 2555 เป็นผู้บัญชาการสำนักปฏิบัติการคดีพิเศษและรองอธิบดี DSI ในปี 2560 และรักษาการอธิบดี DSI ขึ้นเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรมในปี 2562 และขยับเป็นอธิบดี DSI ในที่สุด สำหรับผลงานคดีสำคัญอาทิคดีบุกรุกป่าอำเภอกระโปงจังหวัดพังงา คดีรถยนต์หรูจดประกอบเลี่ยงภาษี และคดีบินดี้ค่ะ นายแพทย์สุกิจเผยชวนเตรียมหารือสสที่มีอาชีพแพทย์รับมือการแพร่ระบาดโควิด -19 ในอาคารรัฐสภาก่อนเปิดประชุม 22 พฤษภาคมนี้ค่ะ นายแพทย์สุกิจ อัตโถปกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ก่อนถึงเวลาเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยสามัญวันที่ 22 พฤษภาคม ซึ่งสภาเตรียมนัดประชุมวันที่ 27-28 พฤษภาคมนี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเตรียมหารือกับสสที่เคยมีอาชีพเป็นหมอ แพทย์ หรือพยาบาลเพื่อหารือมาตรการรับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 และทำแผนเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อในพื้นที่อาคารรัฐสภารวมถึงเตรียมหารือร่วมกับนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อหารือก่อนการเปิดประชุมสภาโดยยอมรับว่ามาตรการคุมเข้มการระบาดที่เข้มงวดกรณีที่คงการบังคับใช้พระราชกำหนดหรือพรก.บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินต่อไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนั้นมีผลกระทบต่อการเปิดประชุมสภาเพราะข้อห้ามสำคัญคือห้ามรวมตัวหรือชุมนุมกัน ขณะเดียวกันสภายังถูกยกเว้นไม่สามารถใช้การประชุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ทั้งนี้หากการประชุมสภาไม่สามารถเปิดตามกำหนดได้ประธานสภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจที่จะขอนัดการประชุมภายใน 10 วันนับจากวันที่มีพระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญแต่สภามีวาระพิจารณากฎหมายสำคัญที่ต้องพิจารณาโดยเร่งด่วนดังนั้นการเปิดประชุมสภาจำเป็นต้องหารือกับทุกฝ่ายให้รอบคอบเพื่อให้เกิดความปลอดภัยที่สุดต่อสุขภาพค่ะ หอการค้าไทยเผยผู้ประกอบการ Modern Trade รับผลกระทบหนักจากโควิด -19 ยันไม่ปรับลดพนักงานค่ะ นายสุรงค์บูลกุลรองประธานกรรมการหอการค้าไทยเปิดเผยนะคะว่าแม้ในช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบต่อห้างค้าปลีกหรือห้าง Modern Trade ทำให้ต้องปิดกิจการชั่วคราวจากการประกาศพรกฉุกเฉินของรัฐบาลแต่ทางผู้ประกอบการได้ปรับกลยุทธ์การค้าเพื่อรองรับวิกฤตหันมาทำการขายออนไลน์มากขึ้นโดยไม่ได้มีการปรับลดพนักงานแต่อย่างใดแม้ว่าจะทำให้ยอดขายลดลงจากลักษณะการค้าเปลี่ยนไปแต่การช้อปปิ้งออนไลน์เพิ่มขึ้นถึง 35% ทั้งนี้สิ่งที่รัฐบาลควรทำหลังจากนี้คือการทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวให้รวดเร็วโดยเฉพาะการเปิดธุรกิจห้างสรรพสินค้าร้านค้าที่จำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันเช่นร้านวัสดุก่อสร้างร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าการสนับสนุนเงินหมุนเวียนหรือซอฟท์โลนให้กับผู้ค้ารายย่อยเพิ่มเติมการเร่งมาตรการจ้างแรงงานเป็นรายชั่วโมงการเปิดให้นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาประเทศไทยโดยมีมาตรการด้านสาธารณสุขควบคุมอย่างเข้มงวดและการลดภาษีเช่นภาษีบำรุงท้องที่ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างค่ะ จบการเสนอข่าว 19:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.